รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
และนี่คือรายการวาไรตี้ที่แซ่บสุดใน 3 โลก 3 แซ่บ สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้าจ้าจ้า
ไว้ใส่แล้วพี่เจอกันแป๊บเดียวทำไมท้องป่องแล้วล่ะ
อ้าว
เธอไม่รู้หรอก
ไม่เห็นยากเลย
ระหว่างที่เธอไปคานฉันก็ลงจากคานแล้ว
แล้วฉันก็โดนผู้ยิบผู้ยำ
โอ้โห
เจ้เนี่ยโอเคพอเป็นไปได้ถึงแม้ว่าโอกาสจะน้อยมาก
เฮ้ย
แต่แม่เนี่ย
ฮะ
ทำอีท่าไหนเนี่ย
อ้าวทำไมจะไม่ได้ จะบอกให้แม่ก็ท้องได้ฉันก็ท้องได้ฉันอาจจะท้องนอกมดลูกก็ได้
เรานะเอาพูดจริงนะสงสัยจะอิจฉามันมากเห็นท้องแหมเราก็ท้องเนี่ยนี่ที่สำคัญนะคะคุณแม่
ทำไมอ่ะ
เวลาคนท้องแล้วนี่มันอะไรมันบะลืมบะหึ่มไปขนาดนั้นเหรอฮะ มันใหญ่ตามท้องไปหมดเลยนะฮะ
มันต้องรอพร้อมไงพร้อมที่จะมีน้ำนมให้ลูกไงเล่า
นี่ไม่เห็นตามมาเลยเนี่ย
ลูกฉันกินนมช็อกโกแลตไม่ต้องใหญ่มากหรอก
ใครจะไม่อิจฉาจ๊ะหน้ายังก็มันไม่มีแฟตอะไรออกมาให้มันดูเป็นแบบ
สวยเนาะ
แขนก็ไม่ได้บวม
อยู่ดีก็เหมือนมีท้องเป่งออกมา
เนาะ
ใจเย็นค่ะอย่าไปอิจฉาน้อง
เดินพรมแดงอีกโอ๊ย
อย่าเดี๋ยวลูกหัวเบี้ยว
ลืม
ใจเย็นๆอย่างน้อยก็ลูกเราลูกเราอย่าไปอิจฉามากอย่างนี้
โอเค
เดี๋ยวก่อนปูพรมเนี่ยคือไม่ได้เดินคนเดียว ปูเผื่อสามีด้วย
ปูพรมเผื่อผัวจ้า
ใช่ ขอเสียงปรบมือต้อนรับสามีดิฉันค่ะพี่น็อตวิศรุตรังสีสิงห์พิพัฒน์ค่ะ
สวัสดีค่ะ ตายนี่ขอบอกว่าไปหวานถึงเมืองคานกันเลยทีเดียวนะคะยังตามมาย่ำยีหัวใจกันถึงที่นี่กันอีกนะ
เดี๋ยว โอ้โหอะไรเขาเป็นผัวเมียกันไหม
ใช่ว่ะโอ้ลืม
เขาก็แหม
แต่จริงๆต้องขอบอกว่ายินดีมากๆเลยนะที่ลูกสาวนะแล้วก็ลูกเขยเนี่ยมีชีวิตที่เรียกว่าสมบูรณ์แบบมากๆเลยทีเดียวจริงๆดั่งใจหวังมันน้อยนักนะมันเหมือนถูกลอตเตอรี่รางวัลที่1เลยทีเดียวนะ
นี่ เป็นครั้งแรกของพี่น็อตเลยใช่ไหมคะที่ได้ตามชมพู่ไปงานอะไรอย่างเงี้ย
ใช่แล้วครับ
เราตัดสินใจยังไงงานเงินเราโหดูแลบริษัทเราบอกว่าขอไว้ก่อนเลยตามเมียไปก่อนเลยตอนนั้นเราตัดสินใจยังไงพี่น็อต
ก็จริงๆก็คิดว่าครั้งนี้ปกติถ้าเป็นเรื่องงานอะไรอย่างเงี้ยไม่ค่อยได้ไปต้องดูแลมากคราวนี้เนื่องจากว่าตั้งครรภ์ถูกไหมครับก็คิดว่ามันมีความจำเป็นต้องไปเราต้องเอาครอบครัวก่อน
เข้าใจ น่ารักมากอุ้ยโซสวีทนะ
นี่น่ารัก นี่ไม่ได้ตามไปดูแลเฉยๆนะเราตาม IG พี่น็อตใช่ไหมแล้วโดยปกตินะ IG Story พี่น็อตก็ไม่ค่อยมีอะไรหรอกแต่ครั้งนี้พอไปเมืองคานซิแบบอัพเยอะมาก
คืออยู่นู่นเราไม่ได้ทำอะไรมากไงครับมันไม่ได้เป็นงานของเราพอเราว่างก็คิดว่าเราอยู่ในจุดตรงนั้นเนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบเราแชร์ได้บางคนก็บอกว่าอยากเห็นอยากดูอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยว่าโอเคนึกได้ก็เอาโทรศัพท์ขึ้นมาทำอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
เวลาพี่เห็นเขาทำงานแล้วเนี่ยพี่รู้สึกยังไงจากไม่เคยเห็นเลยเฮ้ยโอ้โหเมียเราทำงานโอ้โหขนาดนี้เลยเหรอความรู้สึกเราเป็นยังไงตอนนั้น
นี่มาเก็บภาพ
ปกติไม่เคยได้ดูอะไรอย่างนี้เยอะ แล้วก็พอไปอยู่ด้วยทั้งอาทิตย์เนี่ยก็เห็นอะไรที่เราไม่เคยเห็นมาก่อนแล้วก็คือจะรู้ว่ายุ่งจริงๆยุ่งตั้งแต่เช้าจดเย็นคิวนี่แน่นเป๊ะเวลานี่คือ่แบบก็มีปัญหาขึ้นมานาที
แน่นอนนะ เห็นไหม ใช
คือ5 นาที
สุดท้ายต้องแก้อะไรอย่าง
ทันทีนู่นนี่นั่น
ใช่
เงี้ยทุกนาทีนี่มีค่ามาก
รู้สึกสงสารเมียขึ้นมาเลยนะ
หรือว่าอะไรรู้สึกภูมิใจว่าเมียเราเก่ง
หรือไง
ถามว่าภูมิใจไหมก็ต้องภูมิใจคือเราเองก็เป็นคนทำงานเราก็เห็นคนทำงานมาเยอะแต่ว่าอย่างเวลาเห็นชมทำงานเนี่ยผมก็ยังยืนยันเสมอว่าชมเป็นมืออาชีพตัวจริง เพราะว่าเป็นคนมีความเป็นมืออาชีพในการทำงานมากๆ
นะ
อย่างนั้นทำงานต่อไป
อ้าว
ไอเราก็กล่าวว่าจะ
เกาะแล้วเหรอเกาะ
เกาะ ยังไงล่ะเห็นไหม
ทำงานต่อไป
ทำงานต่อไป
เอานี่เขามีรูปนะลงนะ IG นะของพี่น็อตนะนี่แฮชแท็กมาตามใจแม่แฮชแท็กสะดวกแบบไหนก็ได้จ้ะนี่เราคิดเองเลยปะเนี่ย
ก็คิดเองครับ
<laughs> แล้วคน
<laughs> บางคนมีถามว่าชมเอาโทรศัพท์ผมไปเล่นหรือเปล่า
อ๋อเหรอนี่คนเข้ามาแบบคอมเมนต์นะโอ้ยหลายร้อยคนเลยชอบมากชอบมากนี่มาอีก บอดี้การ์ดบอกแล้วไงแฮชแท็กมาตามใจแม่สะดวกแบบไหนก็ได้จ้ะนี่
อันนึงนะจ๊ะเป็นชุดสีแดงแล้วก็พี่น็อตของเรานี้ก็ใส่สูทสีน้ำเงินสวยมาก
นี่
งามเหลือเกิน
อันนี้ขอเล่าได้ไหมคือแต่ละวันนะเวลาที่เราจะเปลี่ยนชุดแล้วก็กำลังจะลงไปอ่ะเขาก็จะถามว่าสรุปใส่ชุดสีอะไรเนี่ยสรุปใส่ชุดสีอะไร
จะได้แมทช์กันไปด้วยกันได้
ถาม ถามเพราะว่าอยากเห็นว่าเมียใส่สีอะไรเหรอ
เพราะนางเตรียมสูตรไปทุกสี
อ๋อเหรอ อ๋อจะได้ใส่ให้มันแมทชิ่ง
ไม่ใช่คืออย่างนี้ก็ไม่รู้ว่ายังไง
ไม่ใช่ยังไงคะ
ไม่จริงๆเนี่ยเตรียมมาเยอะกว่านี้
เอาโอ้โห
ไม่ใช่ชมพู่คนเดียวที่เตรียมชุดไปเมืองคานนะคะหัวชมพู่ก็ต้องเตรียมค่ะ
นี่มีแฮชแท็กด้วยนะอันนี้ก็เขียนว่า The Family Portrait เข้าใจไหมแฮชแท็กว่ารูปถ่ายครอบครัวแฮชแท็กว่ามาตามใจแม่แฮชแท็กว่าสะดวกแบบไหนก็ได้จ้า มันไส้
แล้วไงคือพี่น็อตต้องเห็นว่าชมพู่ใส่สีอะไรแล้วเราก็จะได้เตรียมสูตรสีนั้น
ไม่จริงๆนี่ต้องถามมาเพราะว่าผมเนี่ยเอาชุดไปน้อยไม่ได้เอาไปเยอะจริงๆตอนแรกเนี่ยเตรียมพวกทักซิโดอะไรไปด้วย
เขาเตรียมทักซิโดไปด้วยวันที่กำลังเครื่องจะแบบวันที่เขาแพ็คกระเป๋าจะปิดกระเป๋าแล้วจะมาสุวรรณภูมิแล้วเขาบอกว่า
เย็นนั้นจะบินก็คุยโทรศัพท์กัน ผมก็บอกว่าตกลงต้องใช้ทักซิโด้ไหมอะไรเงี้ยเขาบอกไม่ต้องหรอกพี่ผมก็
อืม
ก็คือเขาไม่ได้กะไปเดินพรมไป
ขี้เกียจเอาของเยอะ
เอ
อยู่แล้วถูกไหม
เออ
อ
ล่ะ
เออ
ก็บอกว่าไม่ต้องหรอกพี่เพราะว่าเดี๋ยวเราไปกินข้าวมันก็ไม่ได้จำเป็นต้องแบบ
ใช่ไหม
ผมก็เลยคิดว่าเอาแจ็คเก็ตไปแบบไปนั่งทานข้าวร้านอาหารแค่นั้นเองพอไปถึงเนี่ยทุกคนก็จะบอกพี่น็อตไปเปลี่ยนชุดสิไปเปลี่ยนชุดมาถ่ายรูปผมบอกผมไม่มีชุด
ว่า
อ๋อ
อืม
นี่คือไม่มีชุด
แต่มีชุดเป็นสีน้ำเงินทั้งตัว
คือทุกวันเนี่ย
เออ
และนี่ก็สูทดำทั้งตัวอย่างนี้
ใช่
จริงๆเนี่ยเปลี่ยนชุดแบบเร็วมากนะเพราะว่าปกติถ้าจะเห็นจริงๆเบื้องหลังเนี่ยผมอยู่ชุดออกกำลังทั้งวันเลย
อ๋อ
อ๋อเหรอ
ใช่
นี่อีกรูปหนึ่งก็สวยมากเลยนะอันนี้เป็นรูปที่วันไหนเนี่ย
ยังไงจ๊ะ
อันนี้วัน
วันสุดท้
วันสุด
สุดท้าย
าย
ท้ายเลยนะมีแฮชแท็กอีกจ้า
ครับ
ว่า
นี่ก็บอกแฮชแท็กว่าปรบมือสิครับรออะไรตบมือตบมือ
นี่
ตบมือให้เมีย
ถูกต้องตบมือให้เมีย
นี่แต่ตอนนี้ฉันไม่ไหวแล้วนะท้องเทิงอะไรของแกเนี่ยโอ๊ย
อ้าวเหรอ คลอดกันง่ายๆอย่างนี้เลยเหรอ
นี่ท้องอาจจะถึงราวนมอยู่แล้วเนี่ย
โธ่อีมานหัวขน
อ้าว มันรู้สึกอย่างนี้ไหมมันอึดอัดอ่ะ
ใจร้อนเลยอ่ะ
มันอึดอัดคือบางทีนั่งบางท่าแบบถ้าเอนไม่ได้แบบองศาอะไรเงี้ยมันก็จะเริ่มค้ำละก็เข้าใจหัวอกคนมีพุง
เดี๋ยวเราไปนั่งคุยกันดีกว่า <laughs> พ่อเมื่อยแล้วเดี๋ยวช่วงหน้าเจอกันแต่ให้เตรียมน้ำแข็งประคบตาไว้ให้ดีๆสักครู่ค่ะ
อ่า
ส่วนชุดสุดท้ายดิฉันขอเลยฉันชอบมาก
พอเริ่มตั้งครรภ์ใช่ป่ะครับชมก็จะมีปัญหาเรื่องมีเลือดไหลออก
จะเข้าห้องน้ำคือชมนอยตลอดว่ากางเกงในชมจะแบบจะมี
จะเลอะไหม
เออ
เลือดไหมอะไรอย่างเงี้ยพอไปเข้าห้องน้ำมันมีแบบเป็นเลือดแบบเป็นก้อนแบบ
ก้อนเลือด
ประมาณเท่าช็อกโกแลตชิพอะชมก็แบบกรี๊
กรี๊ดดังมาก
ด คือจุก
เออ
เออเข้าใจ
มันเป็นช่วงเวลาที่ยากลำบาก
ใช่
มากทีเดียวที่จะทำใจนะ
จริงๆ
รู้ว่าหนักมากมันจะแบบเงียบ อะไรเลยช่วงนั้นก็เงียบเขาก็เงียบร้องไห้ตลอดทางเลย
แน่นอน อืม
เขาก็บอกว่า ชมถ้าชมแบบอยากจะกลับไปโฟกัสเรื่องครอบครัวอะไรเงี้ยไม่ต้องห่วงเขาเลย
อืมอืมอืม
ฉันจะทำทุกทางด้วยวิญญาณและหัวใจ